จังหวัดลพบุรีจัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอัยการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้รับทราบรายงานผลการดำเนินงานและติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ภารกิจด้านสังคมภารกิจด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมได้ทำพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สำนักงานศิลปากรที่สี่ลพบุรีที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่สนับสนุนการประดับตกแต่งโบราณสถาน ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบเอ็ด แห่งและพิธีมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีของสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทและแนะนำข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่สองท่านประกอบไปด้วยนางปันทิตาหมื่นพรหมพัฒนาการจังหวัดลพบุรีและนายชูชาติบุญศักดิ์ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลพบุรี ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบร์ทสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน